เจอปลาช่อนเป็นไงครับ เต็มคำครับตัวนี้ กัดเป็น Hunter วี หก ครับ สีขาว limited ครับ ดูครับ ปลาช่อนดาบครับ ดูตัวมันครับ ตัวมันจะงอๆครับ ดูครับกัดดุมากครับ กัดอยู่ชายบัวเลยนะครับ นี่ครับ สายที่งัดมาก็จะเป็นสาย พี สอง คนน็อตพัดครับ ปลาช่อนดาบ ตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ Hunter วี หก สุดยอดครับ ดูปลาช่อนครับ ดุจริงๆครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยนะครับ ครับฝากผลงานด้วยนะครับ Hunter วี หก Limited ครับ มันอยู่ตามชายบัวนะครับ วิ่งออกมาใส่นะครับ